ปัญหาการศึกษาไทยที่รอการแก้ไข มีอยู่มากมาย มีปัญหาอะไรบ้าง แล้วเราจะแก้ปัญหาการศึกษาของบ้านเราได้อย่างไร ข้อคิดจากโรงเรียนนานาชาติ
คุณแพรพูดเองว่าระดับโลกมาอยู่ที่กรุงเทพเมืองเดียวเนี่ยหนาแน่นที่สุดละในเมื่อเรารู้เหตุผลแล้วว่าถ้าทำ
อืม อ๋อ
จัดการศึกษาแบบนี้แล้วมันดีแน่ๆเป็นไปได้ไหมในการจะแก้ไขปัญหาการศึกษาด้วยการเอา role model ตัวอย่างจากโรงเรียนนานาชาติที่ดีอยู่แล้วอย่างเวลลิงตันอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เอามาใช้กับโรงเรียนไทย
อีกอย่างว่าการจัดการการบริหารโรงเรียนระดับโลกเนี่ยหรือระดับ top เนี่ยอย่างโรงเรียนอย่างของพวกเราเนี่ยมันแพงจริงๆ
อืม
ครูเนี่ยเขาแพงมากๆนะในบริบทของเมืองไทยเนี่ยพี่คิดว่าโรงเรียนเอกชนทำได้ดีมากๆแล้ว
อ่า อืม
ที่เขามีงบประมาณในการจัดการศึกษาเท่านั้นน่ะ
อืม
ปัญหาครูปัญหาอะไรสารพัด
นะฮะ
หลักๆที่ตอนนี้คนพูดกันเนี่ยก็คือเรามีโรงเรียนเล็กเยอะเกินไปครูก็ไม่พอนะเพราะฉะนั้นวิธีการจัดการการจัดงบประมาณของโรงเรียนเล็กเนี่ยเป็นปัญหามาก30,000กว่าโรงเรียนหมื่นกว่าโรงเรียนเนี่ยมันเป็นโรงเรียนเล็ก
อืม อืม อืม
ถ้าคุณยังคง36,000โรงเรียนอยู่คุณต้องมีครูในระบบให้ครบชั้นปีไม่ใช่คนหนึ่งสอนทุกวิชาและทุกชั้นปีด้วยนะ
อืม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 
คุณต้องมี 600,000คนตอนนี้ครูมี400,000คน
ครับ
แค่งบประมาณก็เยอะแล้วอีได้เพิ่มครูให้ครบ600,000คนแล้วดูแลโรงเรียนพวกนี้งบประมาณต้องเอาให้พออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เป็นปัญหาที่
อืม
ซับซ้อนแล้วก็แก้ไขยาก
โรงเรียนหนูไม่มีครูค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ปัญหาคุณภาพของผู้เรียนในโรงเรียนขนาดเล็กนี้ เป็นปัญหาที่อยู่คู่กับระบบการศึกษาไทยมาช้านาน ซึ่งขณะนี้โรงเรียนขนาดเล็กมีจำนวนมากกว่า 15,000 โรงทั่วประเทศไทย ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ถ้าเราวิเคราะห์ให้ดีแล้ว ปัญหาหลักๆของโรงเรียนขนาดเล็กคือ 1. ครูไม่ครบชั้น และ 2. งบประมาณมีน้อย ทั้งนี้เป็นผลมาจากนโยบายของรัฐบาล ซึ่งมีข้อจำกัดอยู่ว่าครู1คนต่อนักเรียน 20 คน และงบประมาณคิดตามค่ารายหัวของนักเรียนแต่ละคน จากนโยบายดังกล่าวนะครับทำให้เรากล้าฟันธงเลยว่า ไม่มีทางที่ทำให้ครูครบชั้นได้ และ สิ้นหวังในเรื่องงบประมาณจะเพิ่มขึ้นจากรัฐบาล แล้วเราจะหาทางออกให้แก่โรงเรียนขนาดเล็กอย่างไร ในขณะที่เรามีข้อจำกัดของจำนวนบุคลากรและงบประมาณ
บางคนเก่งเล
สืบเนื่องจากปัญหาที่กล่าวมาข้างต้น สมาคมพัฒนาวิชาชีพครูแห่งประเทศไทย ได้ทำการวิจัยพัฒนาหาทางออกให้แก่โรงเรียนขนาดเล็ก มาอย่างต่อเนื่องกว่า 10 ปีทำให้เราเกิดข้อค้นพบว่า สาเหตุที่สำคัญที่ทำให้การพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็ก ไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควรนั้นเป็นผลมาจากครูและบุคลากรทางการศึกษา ยังไม่ยอมปรับเปลี่ยน mindset ของตนเอง ให้ทันยุคทันสมัยที่เปลี่ยนไปซ้ำร้ายไปยิ่งกว่านั้นนะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ครูและบุคลากรทางการศึกษา ยังมีความพยายามที่จัดการศึกษาในโรงเรียนขนาดเล็ก ให้เป็นแบบเดิมๆ เหมือนสมัยที่ตัวเองมีครูครบชั้น และนักเรียนเป็นจำนวนมาก แต่ปัจจุบันนี้สังคมโลกมันเปลี่ยนไปจำนวนนักเรียนในโรงเรียนขนาดเล็กตามชนบทโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ 10 คนต่อชั้นเรียน และจำนวนครูก็ขาดแคลนในชนบทอีกด้วย อีกทั้งเทคโนโลยีในสังคมโลก เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว และเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของคนมากขึ้น อาชีพเก่าๆที่เคยมั่นคงถูกทำลายลง อาชีพใหม่ ความรู้ใหม่ เกิดขึ้นแทบทุกวัน อยากรู้อะไรสะกิดได้แค่ปลายนิ้ว คุณครูที่รักทุกท่านครับ เห็นชัดเจนนะครับว่าสังคมโลกมันเปลี่ยนแปลงไปจำเป็นอย่างยิ่งที่ครูไทยจะต้องก้าวให้ทันการเปลี่ยนแปลง ท่านที่เคารพครับ ถ้าเรามองว่าปัญหาโรงเรียนขนาดเล็ก เป็นโรคระบาดตัวใหม่ที่เกิดขึ้นในระบบการศึกษาไทย และจะระบาดหนักขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอน เพราะว่าจำนวนโรงเรียนขนาดเล็กมีจำนวนเพิ่มขึ้นในทุกๆปี แต่จนกระทั่งบัดนี้นะครับท่าน เรายังไม่เห็นวิธีการใหม่ๆ วัคซีนตัวใหม่ที่จะมารับมือกับปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กได้ เท่าที่ผ่านมานะครับ ก็ได้เห็นแต่การยุบควบรวมโรงเรียน แล้วเอานักเรียนไปนั่งรวมกัน เพื่อให้ครูครบชั้นครบวิชา เหมือนดังที่เราเคยทำมาในอดีต ซึ่งอันที่จริงแล้วปัญหาที่ครูไม่ครบชั้นนั้น ไม่ใช่ปัจจัยสำคัญที่สุดที่ส่งผลทำให้คุณภาพการศึกษาตกต่ำนะครับ แต่ปัญหาที่ส่งผลทำให้คุณภาพการศึกษาตกต่ำที่สำคัญที่สุดนะครับ คือปัญหา mindset ของครูที่ตกรุ่น และไม่ยอมปรับการเรียนเปลี่ยนการสอน ให้ทันยุคทันสมัยที่เปลี่ยนไป และยังคงยึดมั่นตามเนื้อหาตามหลักสูตรที่ล้าสมัย และที่เป็นอุปสรรคสำคัญมากแล้วคือยังยึดมั่นในระดับชั้น ซึ่งก่อให้เกิดปัญหาตามมาอีกก็คือ ครูไม่ครบชั้นนั่นเอง ดังนั้นการยุบควบรวมโรงเรียนเอาเด็กไปนั่งรวมกัน จึงไม่ใช่วิธีการที่จะแก้ปัญหาให้คุณภาพผู้เรียนสูงขึ้น เพราะเมื่อมีครูครบชั้นแล้ว ครูก็ยังมีพฤติกรรมการสอนแบบเดิมๆอยู่ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ เมื่อเราต้องการผลผลิตออกมาเป็นแนวใหม่ เราต้องใช้กระบวนการใหม่ในการดำเนินงานนะครับ ตามแนวคิดที่ว่า New Product New Process ในกรณีที่ครูไม่ครบชั้นนะครับ สมาคมพัฒนาวิชาชีพครูแห่งประเทศไทย ขอเสนอ process ใหม่ๆ ที่จะนำมาใช้พัฒนาคุณภาพโรงเรียนขนาดเล็กให้ดีขึ้นดังนี้นะครับ อันดับแรกที่สุดนะครับคุณครูครับ เราจะต้องพัฒนา mindset ของครู สู่การปรับการเรียนการสอนแนวใหม่ ไม่ยึดติดกับเนื้อหา ไม่ยึดติดกับวิชาตามหลักสูตร และ ไม่ยึดติดกับระดับชั้นเรียนเป็นสำคัญ หันมายึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามพระราชบัญญัติการศึกษามาตรา 22 และ 24 มาตรา 22 การจัดการเรียนการสอนต้องถือว่าผู้เรียนสำคัญที่สุด กระบวนการจัดการศึกษาต้องส่งเสริมผู้เรียนให้สามารถพัฒนาตนเองตามธรรมชาติและเต็มตามศักยภาพ มาตรา 24 การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนต้องสอดคล้องกับความถนัดกับความสนใจของผู้เรียน โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ การที่เราจะทำเช่นนั้นได้ เราจะต้องมีการจัดการเรียนรู้เป็นรายบุคคล เหมือนหมอรักษาคนไข้ และการที่คุณหมอยึดคนไข้เป็นสำคัญนั้น คุณหมอจะต้องวิเคราะห์คนไข้ก่อน แล้วจึงจ่ายยาตามอาการของคนไข้แต่ละคน ครูเราจึงเป็นหมอทางปัญญาของคนในชาติ ถ้ายึดผู้เรียนเป็นสำคัญจริง คุณครูจะต้องวิเคราะห์ผู้เรียนก่อนเป็นอันดับแรก แล้วครูจึงมอบกิจกรรมตามความแตกต่างของพื้นฐานของผู้เรียนแต่ละคน นั่นมันหมายถึงว่าถ้าท่านวิเคราะห์ผู้เรียนแล้วพบว่ามีนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่มีพื้นฐานไม่เพียงพอต่อการเรียนรู้ในอนาคต ท่านก็จำเป็นจะต้องจัดกิจกรรมเสริมสร้างพื้นฐานให้นักเรียนกลุ่มนั้นมีพื้นฐานที่ดีขึ้นก่อนเป็นอันดับแรก และในขณะเดียวกัน เราก็ส่งเสริมให้ผู้เรียนที่มีพื้นฐานดีแล้ว เรียนรู้ด้วยตนเองกับสื่อที่หลากหลายและทันสมัย เพื่อสร้างเขาให้เป็นแฟนพันธุ์แท้ ตามแนวทางที่เขาถนัดและสนใจในอนาคต ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ถ้าเราจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยยึดพื้นฐานผู้เรียนเป็นสำคัญได้ โดยไม่ต้องคำนึงถึงระดับชั้นนั้น ปัญหาครูไม่ครบชั้นจะหมดไปทันทีเลยครับ คุณครูที่รักทุกท่านครับ เมื่อพัฒนาครูให้จัดการเรียนการสอนที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญได้แล้วลำดับต่อไปเราต้องพัฒนาครูให้สามารถคุกกิ้งหลักสูตรขึ้นมาใหม่ ให้ทันสมัยอยู่ตลอดเวลา และเหมาะสมกับผู้เรียนแต่ละคน โดยใช้ AI เข้ามาเป็นผู้ช่วย ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ในการพัฒนาครูยุคใหม่ สมาคมพัฒนาวิชาชีพครูแห่งประเทศไทย ขอเสนอกระบวนการพัฒนาครูแนวใหม่ คือ การพัฒนาครูโดยใช้ On the Job Training Model ซึ่งรูปแบบการพัฒนาครูโดยใช้ On the Job Training Model นี้จะเป็นรูปแบบที่เหมาะสมมากในยุคปัจจุบัน เพราะประเทศชาติจะประหยัดงบประมาณเป็นจำนวนมากในการพัฒนาครู เพราะครูไม่จำเป็นต้องทิ้งชั้นเรียน ไปอบรมในสถานที่ต่างๆ เพราะว่า On the Job Training Model เป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการทางออนไลน์ โดยใช้ห้องเรียนของผู้เข้าอบรม เป็นฐานในการจัดกิจกรรม อันจะส่งผลทำให้ครูสามารถจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนควบคู่กับกิจกรรมพัฒนาคุณภาพการสอนไปพร้อมๆกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดที่ 3 ที่ต้องปรับเปลี่ยนก็คือ ปรับเปลี่ยนวิธีการประเมินวิทยาฐานะของครู ให้ผูกติดกับพัฒนาการหรือคุณภาพผู้เรียนในชั้นเรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ในการประเมินวิทยาฐานะของครูที่ผ่านมานั้น เป็นการประเมินเอกสารที่ครูเขียนขึ้น แล้วมารายงานต่อหน้าคณะกรรมการที่ทางโรงเรียนตั้งขึ้น ซึ่งการเขียนรายงานส่วนใหญ่เป็นการเขียนสรุปแบบภาพรวม ไม่มีหลักฐานยืนยันที่ชี้ให้เห็นว่า ผู้เรียนได้รับการพัฒนาดังที่ครูเขียนไว้อย่างแท้จริง ถึงแม้ว่าจะมีเกณฑ์ให้ครูถ่ายทำวิดีทัศน์วิดีโอส่งประกอบการพิจารณาของกรรมการอีกครั้งหนึ่ง ท่านกรรมการที่เคารพครับกระผมเห็นว่าการนำเสนอผลงานของครูในลักษณะเช่นนี้ ยังชี้ให้เห็นว่า ผลงานของครูยังไม่ผูกติดกับพัฒนาการของผู้เรียนในชั้นเรียนอย่างแท้จริง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ แนวทางที่จะทำให้การประเมินวิทยาฐานะครูให้ผูกติดกับพัฒนาการของผู้เรียน ควรทำในทำนองเดียวกัน เหมือนดังโรงเรียนนานาชาติดังนี้
พี่แพรวต้องให้ครูเหล่านี้ทำผลงานทางวิชาการไหมครับเพื่ออัพวิทยาฐานะอะไรเงี้ยครับ
<laughs> ไม่มีนั่นระบบราชการที่นี่ไม่ได้เลยคือสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องรู้จักเด็กคุณทุกคน
อ่า อืม
ว่าเด็กคุณมี character ที่ไม่เหมือนกันยังไงเรียนดีวิชาไหนเรียนไม่ดีวิชาไหนต้องการความช่วยเหลืออย่างไรนี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้และเขาประเมินคุณแค่นั้นอะไม่ต้องเขียน
อืม
paper report อะไรให้ผู้บริหารอะไรมากมายซับซ้อนยกเว้นเรื่องของเด็กของคุณอะ
คุณครูที่เคารพทุกท่านครับ หลังจากที่คุณครูทราบรายละเอียดของเด็กแต่ละคนดังที่กล่าวมาแล้วนั้น คุณครูก็ต้องเริ่มต้นพัฒนาผู้เรียนเป็นรายคน โดยพิจารณาว่า เราจะ cooking หลักสูตร หรือจัดกิจกรรมอย่างไร เพื่อให้เขาได้รับการพัฒนาต่อยอดจากพื้นฐานเดิมที่เขามีอยู่ เพื่อที่จะได้ cooking หลักสูตร ให้เหมาะสมกับผู้เรียนแต่ละคนต่อไป หลังจากนั้นนะครับ ก็มอบกิจกรรมให้แก่ผู้เรียนแต่ละคนตามที่ครูวางแผนไว้ พร้อมกับบันทึกเป็นหลักฐานไว้ว่าในแต่ละวันที่เขามาโรงเรียน เขาได้รับกิจกรรมอะไรบ้าง ผลเป็นอย่างไร มีปัญหาตรงไหน และควรจะแก้ไขอย่างไรต่อไปในอนาคต และเมื่อถึงเวลาประเมินผลงานวิชาการ ก็รวบรวมสิ่งที่ครูบันทึกไว้พร้อมหลักฐานว่านักเรียนได้รับกิจกรรมอะไรไป มีพัฒนาการอะไรเกิดขึ้นกับตัวผู้เรียนหรือไม่ อย่างนี้เป็นต้น และเมื่อถึงวันประเมิน ก็ให้นักเรียนนำแฟ้มพัฒนาการของตนเองนี่แหละครับ มาให้กรรมการดู เมื่อกรรมการผู้ประเมินตรวจสอบแฟ้มของผู้เรียน และก็สัมภาษณ์ผู้เรียนเพิ่มเติมแล้ว จะชี้เห็นว่าพัฒนาการของผู้เรียนเป็นอย่างไร และนอกจากนั้นก็ยังจะชี้ให้เห็นถึงพฤติกรรมการสอนของครูในแต่ละวันอีกด้วย ท่านคณะกรรมการที่เคารพครับ หากทำเช่นนี้ได้ ผลงานที่ครูเสนอขอรับการประเมินวิทยาฐานะ ก็จะผูกติดกับพัฒนาการของผู้เรียนในชั้นเรียนอย่างแท้จริง อันจะส่งผลทำให้ครูผู้สอนให้ความสนใจกับการพัฒนาผู้เรียนอย่างจริงจังได้ต่อเนื่อง และคุณภาพผู้เรียนก็จะตามมาอย่างแน่นอน
ต้องการแนบน้ำที่ต่างกัน
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ในการพัฒนาครูอย่างต่อเนื่องนั้น เราจำเป็นจะต้องมีการติดตามประเมินผลกันอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นผมจึงขอเสนอให้มีการจัดศูนย์เครือข่ายการนิเทศติดตามประเมินผลทางออนไลน์ทั่วประเทศ อันจะเป็นผลทำให้ครูได้มีโอกาสถามตอบแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้เชี่ยวชาญด้านการสอนในทักษะต่างๆ ได้อย่างต่อเนื่องตลอดปีการศึกษา โดยสรุปแล้วนะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ถ้าเราต้องการยกระดับคุณภาพการศึกษา ในโรงเรียนขนาดเล็กนั้น เราต้องมีการดำเนินงานดังนี้นะครับ
ก้าวไกล นั่นคือหัวใจการศึกษาไทยพัฒนา
และกิจกรรมทุกอย่างที่กล่าวมานี้จะสำเร็จลงได้ด้วย On the Job Training Model ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ในกรณีที่โรงเรียนขาดแคลนงบประมาณ ทางออกที่จะเป็นไปได้มากที่สุดในขณะนี้ก็คือ โรงเรียนต้องน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นแก่โรงเรียน โดยพัฒนาครูและผู้บริหารให้เป็นนักประสานงานกับชุมชน เพื่อพัฒนาโรงเรียนให้เป็นแหล่งสร้างงานสร้างอาชีพมีรายได้ และเป็นครัวของหมู่บ้านในที่สุด
เมืองไทยปลูกอะไรก็ขึ้น ทำไมเราจึงจนอยู่
ขอขอบคุณภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นเพื่อชี้นำแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาไทย
เด็กหลากหลายเหมือนดังไม้หลากพัน